อดีตนักรบชุดดำค่ายปักธงชัยเผยสุดซึ้ง ปมเหตุต่อยนายทหารเขมร เพราะโดนย่ำยีเกียรติค่ะ วันนี้ในโลกโซเชียลไทยสะเทือนไปเลยค่ะคุณผู้ชมวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่ช่วงบ่ายๆนักท่องเที่ยวเริ่มหลั่งไหลขึ้นไปที่ปราสาทตาเหมือนธมกัน ซึ่งภาพรวมทุกอย่างก็ดูปกติ แต่แล้วค่ะ อยู่ดีๆคลิปหนึ่งก็โผล่ขึ้นมาในโซเชียลทำเอาคนไทยหลายคนถึงกับอึ้ง เมื่อมีชายไทยสองคนค่ะแต่งตัวชุดดำ คนหนึ่งสวมหมวกอีกคนหนึ่งใส่เสื้อแขนสั้น ทำทีคุยกับทหารกัมพูชาอยู่บริเวณทางขึ้นปราสาท แต่ว่าทันใดทันทีที่กำลังจับมือกันนั้นค่ะ ก็มีชายอีกคนหนึ่งเดินอ้อมไปข้างหลัง ประเคนซอฟต์พาวเวอร์ปักหมัดแรกไปที่หัวค่ะคุณผู้ชม และปักหมัดที่สองเฉียดหน้า ก่อนที่ทั้งคู่จะวิ่งเผ่นหนีไปอย่างรวดเร็ว และไม่นานหลังจากนั้นค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยก็สามารถควบคุมทั้งสองคนไว้ได้ และก็พบค่ะว่าหนึ่งในนั้นก็คือนายสมหมายค่ะ ซึ่งเป็นอดีตอาสาสมัครทหารพราน หน่วยดำสายแข็ง ซึ่งปัจจุบันเป็นถึงประธานชมรมทหารพรานจิตอาสาค่ายปักธงชัย และเป็นประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกจังหวัดสมุทรสาครด้วย ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าคุณลุงท่านนี้ไม่ใช่พลเรือนธรรมดาค่ะ แต่ว่าเป็นนักรบเก่าที่เป็นบุคคลระดับแนวหน้าในแวดวงอดีตทหารพรานอีกด้วยค่ะ ซึ่งหลังจากที่ถูกจับกุมไปค่ะ คุณลุงสมหมายนะคะยังอยู่ในอาการโกรธจัด พูดซ้ำๆว่าทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเราคุณผู้ชมได้มีการเหยียดหยามฝั่งเรา แล้วก็เหยียดหยามทหารเราด้วย จนทางเจ้าหน้าที่ของไทยเราก็ต้องเข้ามาช่วยกันระงับสติอารมณ์ ก่อนที่จะอธิบายค่ะว่าการตอบโต้ด้วยความรุนแรง มันไม่ใช่วิธีที่เหมาะสม โดยเฉพาะในเขตท่องเที่ยวที่วันนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวเดินกันพลุกพล่านเลย เดี๋ยวเราไปดูภาพเหตุการณ์วันนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ การกระทำดังกล่าวค่ะคุณผู้ชม แม้ว่าจะถูกมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมและสร้างความไม่พอใจให้ฝ่ายกัมพูชา แต่ว่าเสียงจากโซเชียลไม่น้อยเลยค่ะ เข้าใจการกระทำดังกล่าว แล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าเขมรเนี่ยมันยั่วยุเราตลอดจริงๆ ชาวเขมรช่วงนี้เนี่ยก็ชอบเอาผ้าพันคอที่เป็นธงชาติเนี่ยมาชูบนแผ่นดินไทย แล้วก็มีการอัดคลิปไลฟ์สด แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ แบบที่มันเกินเส้นมาหลายวันแล้วค่ะ ซึ่งนั่นก็ทำให้คนในพื้นที่อึดอัดกันมานานค่ะ และเหตุการณ์นี้ก็อาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายก็ได้ และล่าสุดค่ะคุณผู้ชมอดีตนักรบชุดดำอีกท่านหนึ่งอย่างคุณกรกฎเกตแก้ว ก็ได้ออกมาพูดถึงคุณลุงสมหมายค่ะ ที่ได้มีการไปเปิดทหารเขมร โดยคุณกรกฎเกตแก้วเนี่ยบอกว่าเข้าใจเลยนะคะว่าต่อยนี้เพื่อชาติ โดยโพสต์ของคุณกรกฎได้ระบุข้อความค่ะว่า นักรบเพื่อชาติฆ่าได้หยามไม่ได้ เขารบเพื่อชาติมานานหลายปีหลายสมรภูมิ เมื่อมีข่าวเขมรขึ้นมากร่างบนแผ่นดินไทย ชี้หน้าทหารไทย และหลายๆเหตุการณ์ที่เขมรทำ อดีตนักรบดำ ห้าหนึ่งสาม คนที่เคยรบเพื่อชาติยอมพลีชีพเพื่อชาติ เขาเสียเพื่อนรบดำ ห้าหนึ่งสาม ไป สามร้อยยี่สิบห้า นาย บาดเจ็บพิการอีกมากมาย และเมื่อเขาเห็นข่าวที่เขมรกำแหง เหยียบย่ำศักดิ์ศรีทหารไทยหลายครั้งที่ผ่านมา เมื่อเขามาที่ปราสาทตาเหมือนโทม ด้วยศักดิ์ศรีของนักรบที่ยอมพลีชีพเพื่อแผ่นดิน ได้เจอทหารเขมรที่มากร่างบนแผ่นดินไทย ทำให้เขาทำแบบนั้น จริงอยู่มันไม่สมควรทำแบบนั้น แต่นักรบที่ผ่านสนามรบมามาก เขาถือว่าฆ่าได้หยามไม่ได้ ผมเข้าใจเขาครับ นักรบที่ผ่านสนามรบมามากๆ จิตใจจะไม่เหมือนคนปกติ บางคนประสาทหลอน ระแวง และจะไม่ยอมให้ใครมาหยามศักดิ์ศรี วงเล็บ อย่าว่าแต่ชกหน้าเลย นักรบเขายอมพลีชีพไปพร้อมกับศัตรูยังได้เลย และคุณกรกฎเกตแก้วค่ะ ก็ได้ทิ้งประโยคเด็ดไว้นะคะว่า นักรบเท่านั้นที่เข้าใจนักรบค่ะ และหลังจากที่เกิดเหตุนะผู้ชมทางสื่อของกัมพูชาเนี่ยต้องบอกว่าก็ได้ทีเอาใหญ่แล้วค่ะ ก็โจมตีเราอย่างรุนแรงค่ะว่าโจรสยามทำร้ายเจ้าหน้าที่ของเราแล้วก็หนีไป บางคนก็ว่าไทยไม่ควบคุมคนของตัวเอง บางคนก็บอกว่าแค่ขอโทษคิดหรอว่าเรื่องจะจบ พร้อมกับมีการโพสต์ภาพค่ะ เป็นภาพของทหารเขมรผู้เสียหาย ที่ยืนโหนกแก้มบวมตุ่ยอยู่ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมแม้ว่าจะจบด้วยการส่งตัวคุณลุงสมหมายให้กับตำรวจดำเนินคดี แต่ว่าต้องบอกเสียงจากคนไทยจำนวนมากกลับมองว่าหมัดนี้ค่ะคือหมัดของคนที่เคยสูญเสียเพื่อแผ่นดิน และจะไม่ยอมให้ใครมาหยามชาติไทยซ้ำอีกแล้วค่ะ